สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Once Human part ที่ 3 แล้วนะครับ ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ หลังจากที่ผมยิงบอสเสร็จผมก็วาร์ปกลับมาที่บ้าน แล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคครับ เรามาต่อครับ เราไปที่ Mayor Market ต่อ พอมาถึงแล้วนะครับ เราก็ไปตาม quest main story ต่อ เริ่มจากคุยกับ Archer อ้าว วิ่งเลยเอากดกด โอเคครับ ก็กดไปเรื่อยๆเลยครับ กด cutscene ระหว่างที่ผมกำลังจะไปคุยกับ NPC อีกตัวหนึ่งผมก็คิดว่าเปลี่ยนชุดดีกว่า เพราะผมรู้สึกว่าชุดนี้มันดูโป๊ไป โอเคครับ พอผมคุยกับ NPC เสร็จนะครับ ผมก็วาร์ปไปที่เมือง Desville นะครับ เมืองแรกที่เราเริ่มเกมเลย พอผมวาร์ปมาถึงแล้วนะครับ ผมก็ไปคุยกับน้อง S37 ต่อ ก็กดข้ามไปเรื่อยๆนะครับ พอเสร็จนะครับ จากนั้น quest ก็จะพาเราเดินทางไปที่เมืองที่เรายิงบอสครั้งแรกนะครับ พอมาถึงแล้วนะครับ เราก็จะเจอน้อง S37 อยู่ที่เดิมนะครับ เราก็กดคุยเหมือนเดิม และในระหว่างนั้นผมก็ได้เจอกับซอมบี้มันวิ่งมานะครับ ผมก็ได้ยิงมัน แล้วจากนั้นผมก็วิ่งไปเปิดเสาม่วงนะครับ พอเสร็จแล้ว quest ก็ให้เราวิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับ แต่ในระหว่างนั้นผมก็ยิงซอมบี้ พอเข้ามาในโรงพยาบาลนะครับ ผมก็เจอกับแมงมุม แล้วผมก็ยิงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เจอซอมบี้อีกแล้วก็ยิงเหมือนเดิม จากนั้น quest ก็พาเรามาที่ตู้กดน้ำนะครับ เราก็กด พอเสร็จตรงนี้ผมก็โดดลงมาด้านล่าง แล้วก็ยิงซอมบี้ต่อ แล้วจากนั้นผมก็วิ่งไปที่หาตัว S37 เหมือนเดิมนะครับ พอถึงแล้วผมก็คุยกับน้องเหมือนเดิมนะครับ พอเสร็จแล้วผมก็เดินไปตามจุดสีเหลืองต่อนะครับ ก็คือไปอันนี้น่าจะไปเมืองใหม่เลย ก็เดินทางกันต่อยาวๆครับ ในระหว่างที่ผมเดินทางแล้วผมก็ได้เจอกับเสาวาร์ปผมก็เลยแวะมาเปิดสักหน่อย ผมเจอรถ 4 wheel เสียด้วย จากนั้นผมก็เดินทางต่อนะครับ และผมก็เดินทางมาถึงเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ก็เป็นเมืองที่มี quest อยู่นะครับ ผมก็เลยแวะ พอแวะเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็มองหาว่ามีของมีอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วผมก็ได้เจอกับตัวที่คลุมผ้ากันรังสีนะครับ ผมก็ยิงมัน จากนั้นผมก็ขึ้นข้างบนต่อนะครับ ผมก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็กดเคสจุดสีเหลืองนะครับ แล้วตรงนี้ผมก็ลืมว่าผมเปิด auto อยู่แล้วก็โดนครับผม ผมลืมไปว่ากระจกมันสะท้อนได้ แล้วผมก็ heal ตัวเองแล้วก็ยิงใหม่โดยการที่รอให้มันหุบขาเข้าไปแล้วก็มันโผล่ขาออกมาอีกรอบนะ แต่ผมเปิดโหมด auto ยิงมันก็ยังสะท้อนอยู่ มันก็เลยสะท้อนมาหาผม ก็เกือบตายเลย แล้วก็รอจังหวะใหม่แล้วก็ยิงใหม่ แล้วสุดท้ายก็ชนะจน แล้วจากนั้นผมก็วิ่งทำ quest ต่อนะ เจอกับซอมบี้ก็ยิงเหมือนเดิมครับ แล้วผมก็ไปเจอกับกล่อง weapon แล้วผมก็เปิดไปโดนหนังสือก่อน แล้วจากนั้นก็เปิดกล่อง weapon ก็ได้Deviant มาแล้วก็ mod แล้วก็ปืนด้วยนะครับ จากนั้นผมก็ปีนขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อที่จะไปเปิดเสาและกล่องแดง ผมก็เริ่มจากการเปิดเสาก่อนนะครับ แล้วก็ไปเปิดกล่องแดงต่อ กล่องแดงจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ไปเปิดมันซะ พอเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็ลงไปด้านล่างต่อ พอลงมาถึงด้านล่างนะครับ ผมก็เจอกับสัตว์ประหลาดชุดกันรังสีนะครับ ผมก็ยิงมันไป พอยิงเสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาเปิดกล่องเกียร์ที่ในรถคอนเทนเนอร์ต่อนะครับ พอเสร็จตรงนี้แล้วผมก็เดินทางต่อ เดินทางตามจุดสีเหลืองไปนะครับ พอผมเห็นว่าเราย้ายมาที่เมืองใหม่ เราย้ายมาที่เขตใหม่แล้ว ผมก็หาที่นะครับ เพื่อที่จะวาง เพื่อที่จะย้ายฐานที่อยู่ใหม่ พอผมสร้างเสร็จแล้วนะครับ ผมก็วิ่งไปที่เมืองต่อ พอผมถึงเมืองนี้แล้วผมก็คุยกับ NPC ก่อน แล้วจากนั้นผมก็พอเราคุยกับ NPC เสร็จนะครับ เราก็จะได้ของมาเยอะเลย แล้วเราก็จะได้ปืนทองกระบอกแรกนะครับ แต่ว่าเป็นปืนนะครับ ไม่ใช่บูปิน ก็คือ M4 แต่ว่าผมยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อผมตัวละครเลเวลถึง 20 ก่อน นอกจากที่เราจะได้ M4 แล้วนะครับ เราก็ได้เสื้อ Chelator นะครับ คือมันจะเป็นเซตของสายธาตุนะครับ อ้อ ลืมบอกอันนี้จะเป็น Stellar Starway นะครับ ก็คือแต้มม่วงนั่นแหละ ก็คือเอาไว้สุ่มบูปินในตู้ตีตุ่นนะครับ อันนี้ คือมันจะจำกัดแค่เดือนละ 1 ครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ มันจะให้เราสะสมแค่สัปดาห์ละ 20,000 นะครับ รวม 3 สัปดาห์ ส่วนสัปดาห์สุดท้ายนะครับ มันจะให้เรามา 12,000 นะครับ แล้วจากนั้นผมก็วิ่งไปที่ตู้แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะไปเก็บ Deviant ฟรีประจำวันนะครับ ส่วน Deviant ที่ได้นะครับ มันจะได้แบบสุ่มมานะครับ ไอ้อย่างนี้ผมก็เหมือนได้ไอ้ซามูไรอะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าโรนินหรือเปล่า เออ โรนินกับซามูไรก็น่าจะอันเดียวกันละมั้ง โรนินก็คือซามูไรที่ไม่มีนายอะ โอเคครับ จากนั้นผมก็เดินทางต่อนะครับ เมืองนั้นก็จะมีทั้งทหารแล้วก็ซอมบี้นะครับ ซึ่งก็จะไม่ค่อยเหมือนกับเมืองอื่นๆเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ในระหว่างที่ผมเดินทางมาผมก็ได้เจอกับ side quest นิดหน่อยนะครับผม คือมันก็เป็น side quest เปิดกล่องนะครับ หน้าตากล่องที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ drop ของดีไม่แพ้กัน ผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ผมก็เจอกับ NPC นะครับ แต่เหมือนว่ามันจะโหลดฉากไม่ทัน NPC ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นทหารที่ทรยศ เราก็กดคุยไป โอเค พอเราคุยเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นผมก็ไปยิงเหมือนตัวที่จะเป็น mini boss Barrett แม่งยิงสะใจจริงๆฮะ แต่ผมก็แปลกเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่แรงเท่า AW ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วกระสุนใหญ่กว่าเยอะ แม่ง Barrett ใช้กระสุน .50 AW ใช้ 338 แต่ก็เข้าใจได้แหละครับ เพราะว่าเกมมันน่าจะปรับสมดุล Barrett มันยิงรัวได้ไง แต่ว่า AW มัน bolt action มันต้องยิงทีละนัด และจากนั้นผมก็วิ่งไปเปิดเสาม่วงต่อนะครับ เปิดเสาม่วงเสร็จก็มายิงบอล ยิง mini boss และเก็บกล่อง อันนี้จะเป็นกล่องอาวุธนะครับ พอเปิดกล่องเสร็จผมก็เข้ามาข้างในต่อ แล้วก็เก็บของ เฮ้ย ผมว่ามันเยอะไปหรือเปล่านะ เอาเฉพาะตรงที่สำคัญสำคัญก็พอมั้งผมว่า โอเค ถ้างั้นเราก็ข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเค คลิปจบแล้วนะครับ ถุย แล้วจากนั้นผมก็ได้มาเจอกับเจล ถุย กล่องโมปิก แล้วจากนั้นผมก็วิ่งเปิดกล่องโมปิกต่อ แล้วจากนั้น quest ก็ให้เราวิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับ แต่ระหว่างนั้นผมเจอซอมบี้ และผมก็ได้เจอกับอดีต NPC นะครับผม แล้วก็แมงมุมขยุ้มหลังคา แล้วเราก็ไปต่อฮะอุ๊ย เดี๋ยวก่อนเจอไข่ แล้วจากนั้นผมก็เดินลงมาลานจอดรถนะครับ แล้วก็เจอกับอดีต NPC อีก แล้วผมก็เดินไปต่อ ผมก็มาเจอกับไข่แมงมุมนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปเลย ผมก็คิดสักพักอยู่นะครับว่าจะกดดีหรือเปล่า เพราะว่าของผมก็ยังไม่พร้อม พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับ cutscene แต่ว่าเรากดข้ามไปดีกว่า ผมก็ใช้ไรเฟิล Barrett ในเกมมันชื่อ SDMR Barmini นะครับ แต่ว่าผมเรียกมัน Barrett แล้วกัน เพราะว่ามันของจริงมันคือ Barrett แล้วก็ยิงมันเข้าไปฮะ ยิงแล้วก็ยิงโดน แล้วยิงโดนเสาด้วย แล้วยิงยิงแล้วหลบ โอ้ยพยายามจะโดนไอ้ที่เป็นเมือกมันนะครับ โอ้ย ไอ้ฉาก First Person นี่ผมชอบมากอะ เวลามัน reload อะไรอย่างเงี้ย มันดูสะใจดีอะ เฮ้ย ตัวนี้เราเล่นง่ายครับตัวนี้ แล้วเราก็ผ่านไปได้ ภาคเหี้ยอะไรเนี่ย ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับทุกคน ผมเป็นสมองเบลอไงก็ไม่รู้อะ เลยไม่ลื่นไหลเลย โอเคครับ พอเราเสร็จตรงนี้แล้ว quest ก็จะให้เรากลับไปหาไอ้ NPC ตัวที่เราเจอมันอยู่หน้าทางเข้าอะครับ แต่ก่อนจะไปครับ ผมขอทำ quest เมืองก่อน เริ่มจากวิ่งไปหาเปิดกล่องแดง quest เมืองอันนี้จะง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่ากล่องแดงกับกล่องเหลืองนี้จะอยู่ด้วยกันเลย คือมันจะอยู่หลังคาทั้งคู่ ถ้ากล่องแดงนี่คือมันจะอยู่ฝั่ง ถ้าสมมติว่าเราปีนขึ้นฮอมาแล้วนะครับ มันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของฮอ แล้วก็กล่องเหลืองจะเดินหันหลัง ก็คือมันจะอยู่ใกล้ๆกัน มันเป็นกล่องไอ้นี่ครับ กล่องเกียร์ เอ้ย ผมชอบชุดนี้นะ เวลาถ้าเรายิงมอนอย่างนี้คือมันจะเปลี่ยนสีด้วย อันนี้ผมไม่ได้โชว์ส่วนหมวกนะครับ ถ้าโชว์ส่วนหมวกนี้คือมันจะเห็นเป็นเหมือนไอ้หลุมดำออกมาบนหัวฮะ โอเค แล้วก็มาหา NPC แล้วก็กดคุยเหมือนเดิม พอคุยเสร็จแล้วเกมก็จะให้เราไปยิงบอสที่ไซโลใหญ่นะครับ อันที่จริงเขาเรียก Monolith ผมแม่งชอบติดปาก <chuckles> ว่าไซโลใหญ่ แต่ว่าผมจะยังไม่ไปยิงนะครับ ผมจะไปฟาร์มก่อน เพราะถ้าผมไปยิงผมน่าจะสู้มันไม่ได้ เราก็เริ่มจากไปเปิดเสาวาร์ปก่อนเลย เราก็มาถึงเสาวาร์ปแล้วนะครับ เราก็ไม่รอช้ากดเปิดเลย แล้วจากนั้นผมก็วิ่งไปฟาร์มเมืองใกล้ๆก่อนนะครับ ม่วงมาไกลเลย เริ่มจากยิงทหารด้านล่าง เปิดเสา เปิดกล่องชุด ยิงทหารบนหอคอย แล้ววิ่งขึ้นมาด้านบนครับ แล้วก็ยิงทหารที่อยู่ตรงหน้า ขึ้นบันไดไปอีกครับ แล้วก็เจอทหารที่อยู่บนตึก แล้วก็ยิงกับทหารที่อยู่รอบๆ และอ่านจดหมายที่อยู่ด้านใน พอเสร็จตรงนี้แล้วผมก็เจอกับ sniper ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ยิง จากนั้นผมก็เข้ามาในค่ายทหารนะครับ ซึ่งในค่ายทหารนี้คือยิงกันมันมาก อันนี้แค่ยิงกับ bot นะครับ แต่ถ้ายิงกับคนนี่คือไม่อยากคิดอะ ผมน่าจะสู้ไม่ได้อะตอนนี้ Once Human มันก็ออกมาอีกโหมดหนึ่งนะครับ คือมันจะเป็นโหมดที่แบบว่าแยกกับจักรวาลไอ้ตรงนี้เลยครับ มันจะเป็นโหมดRed Zone ครับมันจะคล้ายๆกับเกม Rust ผมก็ยังไม่ไปลองเลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยลองแล้วก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมชอบเกมแนวนี้นะ แต่คือผมไม่ชอบแบบว่าปะทะโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยนอกเรื่องไปเยอะแล้ว แล้วจากนั้นผมก็ยิงกับทหารที่อยู่ข้างบนต่อนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คือ เอื้อ <laughs> ไอ้เหี้ย นี่เราตายกี่รอบแล้ววะเนี่ย แม่งผมขำตรงนี้มากเลย แล้วกำลังจะยิงอีกครับผม แล้วก็กำลัง heal ก็โดนอีก โอเคครับ จากนั้นผมก็เข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปเปิดกล่องแดงกับพวกกล่อง ม่วง เอ๊ยไม่ใช่ดิ กล่องแดงกับพวกกล่องอาวุธ ระหว่างนั้นเราก็เจอกับมอน Elite นะครับ เราก็ยิงมันไป กล่องแดงกับกล่องน้ำเงิน เอ๊ยไม่ใช่ดิ กล่องแดงกับกล่องทอง <chuckles> กล่องแดงกับกล่องอาวุธจะอยู่ข้างในไอ้ห้องอันนี้นะครับ โอ๊ยทำคลิปที่3แล้วยังประหม่าอยู่เลย แล้วจากนั้นผมก็ไปเปิดกล่องชุดที่ข้างบนอีกนะครับ ข้างบนป้อม โอเคครับ ผมก็ฟาร์มมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วจากนี้เราก็จะไปยิงบอสกันเลย เตรียมอาวุธ เตรียมกระสุน Let's go ผมมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆ ผมหลงทางฮะ ผมเข้าไปไม่ได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาลองหาทางเข้าดิ เฮ้ย ปีน อ้าวเหี้ย ปีนไม่ได้อีก โอ้โฮ เรียบร้อย โอเคครับ เรามาเริ่มเดินทางกันใหม่ โอ้โฮ อยากได้รถอะ แต่ไม่มีไอ้ที่ซ่อม ผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็จะเข้าจากข้างบนเลย เข้าไปโดยการที่เราเหาะลงไปนะครับ เราขี่ไอ้เจ้าวีไป โอเค พอมาถึงแล้วเราก็ไม่รอช้าครับผม เราก็เล่นระดับธรรมดาไปก่อน ผมก็น่าจะเล่นได้แค่ระดับนี้ไอ้ตัวนี้ เพราะผมยังไม่รู้ทริกอะ ไอ้ระดับอื่นๆอะ คือผมแพ้พิษมันตลอด ถ้าเป็นตัวอื่นผมเล่นไอ้ระดับ อย่างน้อยก็เล่นระดับโปรได้นะ เอ๊ยไม่ใช่ดิ ระดับ hard โอเคครับ เราก็เดินเข้าไป เดินไป แล้วก็ระหว่างนี้ก็กด skip เลยนะครับ คือไม่รอครับ โอเคครับ บอสตัวนี้ก็จะเป็น เรียกว่าอะไร บอสตัวที่3ที่เราต้องสู้ แนะนำว่าให้เล่นมาตาม quest นะครับ คือถ้าเราเล่นตาม quest มันจะสำเร็จไปด้วย ไอ้อันนี้คือเราก็ใช้ปืนอะไรยิงก็ได้นะครับผม แต่แนะนำว่าเป็นปืนพวกธาตุอะไรอย่างเงี้ย จะยิงได้ดีกว่า แต่ก็เตรียม snipe มาด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องยิงไข่ด้านบน และอันนี้ผมก็เอาปืนที่แบบว่าเกมมันแจกนะครับ โอ้โฮยิง เฮ้ย ผมไม่แน่ใจว่าผมได้อัปเกรดอะไรหรือเปล่า ทำไมมันยิงน้อยจังอะ ยิงโดน2น่าจะไม่ได้อัปเกรดอะ เพราะผมไม่ได้ใส่อุปกรณ์เสริม ไม่ได้ใส่อะไรเลยอะ ออกแบบเนี้ยนี่แสดงว่ามันจะปีนแล้ว อ๋อยังไม่ใช่มันปล่อยนี่เฉย ยิงเข้าอยู่ เราก็ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะ มันจะปล่อยไอ้ใยนะครับเราก็หลบนะครับถ้ามันปล่อยใย ค่อนข้าง damage แรงเหมือนกันนะครับผม เนี่ยครับ ถ้าโดนใยแมงมุมมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะมีการปล่อยใยอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือมันปล่อยใยมาอันเดียวเนี่ยครับมันจะปล่อยมาแบบนี้ถ้าเราโดนครับมันจะดึงเราเข้าไปครับแล้วอันนี้คือ damage แรงมากครับคือ one hit kill ได้เลยอะ โอเคครับเนี่ยถ้าขึ้น Immu อย่างงี้แล้วคือให้เรารอให้มันเกาะที่เสากลางก่อนนะครับ โอเคพอมันรอเอ๊ยไม่ใช่พอมันเกาะที่เสากลางแล้วนะครับผมเราก็เตรียม snipe ครับเนี่ย เตรียม snipe แล้วก็ ยิง เล็งไปที่ จะพูดยังไงดี อาครับเล็งไปที่นอก map อะครับมันจะมีอะไรอะมันจะมีตำหนิให้เห็นอยู่อะครับมันจะมีไอ้ที่เป็นแสงสีส้มๆ ให้เรายิง นะครับยิงให้มันแตกอะมันจะมีประมาณ4ก้อน แต่บางทีนะครับระยะยิงปืน snipe มันบางทีของผมมันก็ไม่ถึงอะ ผมต้องใช้ปืนเบ้ายิงเพื่อที่จะให้มันชิ่ง โอเคครับพอเรายิงเสร็จเราก็ยิงมันต่อ เนี่ยยิงพอให้เกราะพอเกราะมันหายแล้วมันก็จะตกครับเราก็กระหน่ำยิงมัน ตามจริงใช้ snipe ก็ไม่กี่นัดนะครับ <chuckles> ผมก็ไม่แน่ใจว่าระหว่างใช้ snipe ไอ้เอ๊ยไม่ใช่สิใช้สายกายภาพกับสายธาตุอันไหนมันดีกว่ากัน คือมันก็เล่นได้หมดอะ คือเกมนี้ข้อดีของมันคือว่ามันไม่จำกัดว่าเราจะเล่นแบบไหนได้บ้าง เราก็ยิงต่อไป อันนี้ snipe ผมน่าจะอัปเต็มนะครับน่าจะเป็น snipe tier 2นะครับไม่ใช่ tier ไอ้นี่ไม่ใช่ tier 3แต่เป็นไอ้ HK416 น่าจะเป็น tier 3เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วอุ๊ยตายตายจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยยังรอดยังรอด อุ๊ยโดนอีกแล้ว อ๋อมันเป็นกับดักครับทุกคนคือต้องให้ไอ้ใยมันหายก่อน เอ๊ะอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย ผมก็เล่นมานานก็เพิ่งรู้ โอเคครับเราก็ยิงยิง พอมันขึ้น Immu นะครับ เนี่ยเรารอก่อน เฮ้ยหลบครับหลบหลบหลบอย่างงี้ต้องหลบ เนี่ยครับมันขึ้น Immu เราก็ทำเหมือนเดิมครับรอให้มันเกาะเสา พอมันเกาะเสาแล้วมันก็จะปล่อยหมอก แล้วพอหมอกมันจางแล้วไข่มันก็จะโผล่มาครับเราก็ยิงครับ ยิงเหมือนเดิมครับ pattern เดิมเลย พอเรายิงเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเราก็มายิงที่ตัวมันครับผมให้เกราะมันหาย พอเกราะมันหายแล้วมันก็จะร่วงนะครับ แล้วพอมันร่วงนี้มันจะประมาณ 20 วิมั้งที่มันจะนอนให้เรายิงอยู่อย่างเงี้ย เราก็ยิงของเราไม่ถึง 20 ประมาณ 5 วิ คือถ้าปืนแรงอ่ะเรายิงแค่แป๊บเดียว ตายครับ แต่นี่คือผมไม่ได้ทำอะไรไงถ้าตามจริงผมแค่แบบเอาจริงก็ทำได้ เราก็ยิงต่อไปครับผมยิงเรื่อยๆครับยิงจนกว่ามันจะตายครับแต่ก็ระวังนะเนี่ยขึ้นมาอีกตัวก็ต้องระวัง นี่อะไร Journey Completion แสดงว่าเราได้ achievement unlock อะไรบางอย่างนะครับ มันไม่ใช่ achievement นะมัน เรียกติดปากได้ achievement โอเคครับก็ประมาณนี้ครับยิงบอสตัวนี้ถ้าเป็นระดับที่สูงกว่าระดับธรรมดาคือมันจะค่อนข้างยากตรงที่ว่ามันมีไอ้ปล่อยแก๊สพิษด้วยครับ โอเคเราก็ออกมาแล้วแล้วก็ กดวาร์ปครับวาร์ปไปที่เมืองที่ผมลืมชื่อเมืองอ่ะเป็นเมืองล่าสุดที่เราไปครับที่อยากเล่นเกมอย่างไรวะไม่ศึกษาข้อมูล <laughs> เอาตรงครับผมไม่ค่อยมีเวลาครับแต่ก็จะพยายามทำครับพยายามมาทำคลิปเพื่อให้ได้สัปดาห์ละ1คลิปครับ Novice นี่ถ้าคลิปเต็มนะครับก็ คิดว่าน่าจะประมาณ5คลิปอะเพราะว่ายิงบอสหรือจะเอา Lab Area ด้วยอันนี้ผมก็ยังไม่เคยผ่านคือมันค่อนข้างเล่นยากครับไอ้ Lab Area ครับคือเหมือนว่าของมันต้องไอ้นี่จริงๆอะพอเราคุยกับ NPC เสร็จนะครับเราก็จะได้ของได้ EXP มาเยอะเลยโอเคครับจากนั้นผมก็วาร์ปกลับบ้านก็มาที่เสาบ้านเหมือนเดิมครับผมก็กดส่ง Deviant เข้าเสาครับเนี่ยตอนนี้เราได้3ตัวแล้วเนี่ยเหลืออีก2ตัวครับตามที่จริงอะคลิปมันยาวมากเลยนะครับแต่ว่าผมพยายามตัดให้มันแบบกระชับให้มันสั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าคลิปมันสั้นมากนี่คือ มันจะเร็วไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยและอย่างคลิปนี้ประมาณ 17-18 นาทีเอง โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมก็จะเอาคอนเทนต์อื่นเข้ามาเสริมนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไป วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับอุ๊ยทุกคนเดี๋ยวผมแถมหน่อย ไอ้อันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวตู้ตีตุ่มนะครับเนี่ยครับอันนี้จะเป็นตู้ KBD นะครับหรือ RPK นั่นแหละ เนี่ยครับอันนี้คือผมก็ตีไปเกือบหมดแล้วนะครับก็เหลือแค่4อันนะครับก็ตีให้หมดเลย ถ้าเบ็ดเสร็จแล้วตู้หนึ่งนี้มันจะใช้ 10,000 นะครับ 10,000 ไอ้ Star Chrome ไอ้แต้มสีม่วงๆที่อยู่ฝั่งขวาครับ เนี่ยตอนนี้ผมเหลืออยู่ 10,000 แล้วผมก็จะมาตีตู้ สกานะครับผมเนี่ยครับ คือผมจะมาตีให้ดูครับว่ามันใช้เท่าไหร่อันนี้คือจะตีหมดเลยนะครับเนี่ยเราก็ได้ ได้ ผมแนะนำนะครับว่า แรกๆเล่นใหม่ๆแล้วก็ตีเป็นตู้อีเวนต์อย่างนี้ก่อนนะครับคือมันจะได้คุ้มกว่าครับมันจะได้คุ้มกว่าที่เราไปซื้อเอง เผลอๆเราตีไม่ถึง5 ครั้งอย่างนี้มันก็ออกก็มีนะครับ แล้วบางทีตีครั้งเดียวออกก็ยังมีครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราแบบไปซื้อ ในไอ้ตู้นะครับถ้าซื้อบูปินอย่างนี้ผมแนะนำว่าให้เป็นวิธีสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่ามันจะใช้ถ้าเป็นไอ้อาวุธทองมันจะใช้ตั้ง 8,000 นะครับ 8,000 แต้มสตาร์โคน เฮ้ยแต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปไอ้ตรงนั้นมา เฮ้ยไม่เป็นไรนะทุกคนแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นเลือกการันตีนะครับ แต่ว่าแต้มผมไม่มี โอเคครับก็ประมาณนี้ครับทุกคนบ๊ายบาย